ปิดจ็อบมัดเข้ามือนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ได้ทั้งหมด อ่าอยู่นี่เจ็ดสิบสามแล้วนะลูกเนาะ
ใช่
เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ด
ใช่ไหม
ใช่
สี่เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดฮ่าโอเคค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้สาวน้อยมัดเข้าได้เจ็ดสิบเจ็ดมัดค่ะใช้เวลาเข้ามาประมาณสองสามชั่วโมงเนาะ มัดเข้านี่เรียบร้อยแล้วมามาเบิ่งกองข้าวหน่อยลูก นี่จ้าพี่น้องค่ะ ผลงานเฮ็ดเวียกมื้อนี้ค่ะ ได้มือละเล็กละน้อยก็เอาค่ะสาวน้อยยังมัดบ่ทันได้หมดเนาะบ่ทันได้หมดค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวมื้ออื่นทำมามัดอีกค่ะ เจ็ดสิบเจ็ดมัดค่ะทั้งหมดมึงรู้ตอกเฮานี่ นางเลือดจากเส้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสาว
เจ็ดสิบเจ็ดบวกยี่สิบเป็นนะ
สาว เป็นเท่าไหร่ เก้าสิบเจ็ด
เก้าสิบเจ็ด
ขาดไปสองสามเส้นเอาก็คือซีเมนต์ค่ะพี่น้องค่ะ
พอไม่ทำหาย
โอ้แม่นแม่ทำหายน้ำโอเคตอกร้อยมัดอีหลีค่ะมื้อนี้ก็สรุปว่าสาวน้อยกับอีลาน้อยต้นหอมมัดเข้าคนเข้าได้มื้อนี้เจ็ดสิบเจ็ดมัดจ้าเดี๋ยวมื้ออื่นทำมาลุยกันต่อค่ะพี่น้องค่ะ
จะเอา
ฝากเป็นกำลังใจให้สาวน้อยกับอีลาน้อยต้นหอมเด้อค่ะฝากเป็นกำลังใจให้สาวน้อยในการเฮ็ดนาปีนี้เด้อในการเฮ็ดคลิปนำค่ะสาวน้อยก็พร้อมเป็นกำลังใจให้พี่น้องมัดสักครู่ทุกคนค่ะสู้ไปนำกันจ้า มื้ออื่นมาลุยงานนาต่อค่ะ พร้อมลุยบ่เอา <laughs> ไปเดี๋ยวเราจะเอาตอกป่าไว้นี่นะคะ
อยากกระโดดลงไปอะแต่มันจะคัน
อุ้ยมันคายได้มันคายได้ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไป มาเลยลงมา